ปลายปีนี้จะได้เห็นกันไหมครับ
ปีนี้ได้เห็นแน่นอนค่ะวันที่ 13 มกราคมนี้นะคะ วันพุธพฤหัสก็จะมีช่องวันค่ะ เพื่อเธอนั่นเองนะคะ
อืม
ก็เป็นคุณแม่ของ ดีเจพุทธใช่ค่ะ
อ้าว
ก็เรื่องราวเข้มข้นสนุกสนานมากๆ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามชมด้วย เพราะว่าจากปีที่แล้วเรื่องเพื่อนรักเพื่อนริษยาก็มีเขาเรียกเปลี่ยน
อืม
character บ้างนิดหน่อยมีร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เรื่องนี้ก็กลับมาดีเหมือนเดิม เป็นคุณแม่ใจดีอะไรเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ผลงานทางพิธีกรก็จะมีรายการมัมคลับค่ะ ช่อง MCOT Family 14 เป็นรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ช่วง 10 โมงเช้าถึง 11 โมงค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของ การให้เคล็ดลับเรื่องการดูแลลูกดูแลครอบครัว มีผู้เชี่ยวชาญผู้รู้มาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ มีแขกรับเชิญที่เป็นเซเลบริตี้มีดารา
อืม
มีศิลปินที่แบบว่าผันตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว มาเล่าประสบการณ์ในการดูแลลูกให้ฟัง เพราะฉะนั้น งานพิธีกรก็ยังคงมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับทำไมงานละครพี่ออนรับปีละเรื่องเหรอ
คือที่รับได้คือปีละเรื่องเนี่ยด้วยความที่ว่าพอเรามีงานพิธีกรซึ่งเป็นงาน เป็นสดนะคะพิธีกรมันสดด้วย มันก็จะแบ่งเวลาได้ไม่เยอะมากแล้วก็
อืม
สมัยนี้ถ้าพูดถึงคนที่เล่นเป็นแม่ก็ค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นละครที่เราจะรับแต่ละเรื่องเนี่ยผู้จัดเขาจะเป็นคนเลือกว่า
อืม อืม
เรื่องนี้คนไหนเหมาะเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมี character ที่เป็นแบบนี้ถึงจะเลือกพี่ออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเล่นร้ายมากๆพี่ออนก็เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้ำเสียงก็ไม่ให้หน้าก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใจดีเนาะ
ก็จะเป็นคุณแม่ใจดีหรือถ้าวีนก็ต้องแบบ ไม่ได้วีนแบบร้ายกาจอะวีนออกตลกนิดหน่อยได้ที่แบบคือคนดูดูแล้วไม่ขัดแย้งเพราะขนาดเรื่องเพื่อนรักเพื่อนริษยาที่แบบว่าร้ายแวดแวดอะคนก็ยังบอกว่าไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่น้องออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ยังถือว่าเรายังมี character ที่ผู้ใหญ่เขานึกถึงว่า
อืม
ถ้าเป็น character แบบนี้ต้องนึกถึงออนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนงานพิธีกรเองเนี่ยก็โชคดีตรงที่ว่าพอเรามีพื้นฐานทางด้านนาฏศิลป์การพูดการ
อืม
ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรามีเอกลักษณ์ที่เป็นตัวของตัวเราเองมันก็เลยทำให้คนเนี่ย
อืม
เลือกเราได้ว่า พิธีกรงานนี้คนนี้เหมาะก็คือออนอนงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างงานในวันนี้เนี่ยก็ หลายสิบปีแล้วนะที่ไม่ได้รำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนก็ยังนึกถึงว่าถ้าจะมาเรื่องของรำก็ต้องนึกถึงออนอนงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะภูมิใจมากกับการที่เรามีพื้นฐานทางด้านนาฏศิลป์ไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับพอมาเป็นแม่พี่พุฒนี้ได้ร่วมงานพี่พุฒเป็นไงบ้างครับพี่ออน
พี่พุทธเหรอคะพี่พุทธน่ารักมากเจอหน้ากันทำความคุ้นเคยพี่พุทธแบบกอดตลอดกอดจนแบบว่าผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวฉันจะนับแล้วนะว่าในเรื่องนี้นะคะเพื่อเธอเนี่ย
อ่า
พี่พุทธเนี่ยกอดใครมากที่สุดเลยคือกอดแม่มากกว่านางเอกอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พุทธเขาก็น่ารักแล้วก็เขาทำการบ้านมาดีมากค่ะรวมไปถึงนางเอกเนี่ยก็แบบ
อืม อ๋อฮะ
ทุ่มเทเต็มที่เลยค่ะก็ถือว่าได้ร่วมงานกับนักแสดง รุ่นหลังที่มี พัฒนาการทางด้านการแสดงค่อนข้างเยอะมากๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าก็น่าจะมีละครต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังไงก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ครับพี่ออนตอนนี้นอกจากงานในวงการมีทำธุรกิจอะไรไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้ธุรกิจยังไม่มีค่ะเพราะว่าจากที่ทำ ร้านเป็นสปาที่ตลาดบองมาเช่ก็ถือว่าพอเรื่องเศรษฐกิจอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ค่อยดีเราก็ปิดตัวไปก็หันมาดูแลลูกแล้วก็มาทำหน้าที่ของการเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยมากขึ้นค่ะ
อืม ครับน้องทั้งสองคนเป็นไงบ้างครับอ่าฮะ
น้องสองคนตอนนี้คนโตก็10ขวบแล้วย่าง11คนเล็กก็8ย่าง9อะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อนะเพราะว่าคนโตเนี่ยก็จะย่างเข้าสู่วัยรุ่นแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
มีแววบ้างไหมคะพี่
มีความสนใจในวงการไหมครับพี่ออน
ไม่ค่อยมีแววเลยค่ะเพราะว่าคือคนโตเนี่ยเขาจะแบบว่านิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแบบพอให้ออกสื่อเขาจะแบบเผลอๆอะไรเงี้ย
อืม
คนเล็กก็ยังไม่ค่อยประสาอะไรเท่าไหร่แล้วก็มีเพื่อนบอกอยากให้ไปเล่นละครไปอะไรเงี้ยแต่ก็เวลาไม่ได้เพราะว่าพออยู่โรงเรียนใช่ไหมคะมันต้องไปเรียนเต็มที่จันทร์ถึงศุกร์จะว่างก็แค่เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่เอื้ออำนวย
ส่วนตัวพี่ออนอยากให้น้องเข้าวงการมากน้อยแค่ไหนคะพี่
ก็ยังไม่ค่อยนะเพราะว่าเขายังไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในเรื่องของตัวเองเพราะอย่างบางทีเนี้ยต้องทำการบ้านต้องทำนู่นนี่นั่นแม่ก็ยังต้องคอยอยู่แต่เด็กที่แบบว่าเราเห็นเด็กที่อยู่ในวงการบันเทิงคือเขาจะแบบว่า
อืม
คือถ้าอยากจะทำงานในวงการก็ต้องดูแลเรื่องเรียนเรื่องอะไรเงี้ยแต่ลูกเรายังเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เรายังเป็นแม่ที่แบบว่าโอ้ลูกอยู่อะไรเงี้ยมั้งคะก็เลยยังไม่กล้าที่จะเอาลูกมาเข้าวงการ
มีคนเสนองานเข้ามาเยอะแค่ไหนคะพี่ออน
เด็กๆเหรอคะ คือมีเพื่อนที่เป็นผู้กำกับด้วยกันเนี่ยก็อยากให้มาเล่นละครสั้นอะไรเงี้ยแต่แบบเราก็บอกว่าอย่าเลยนะเอาคนอื่นเถอะที่เขามีชั่วโมงบินสูงกว่าแล้วเขามีเวลามากกว่าก็
อืม
ไว้รอลูกโตอีกหน่อยอยู่ชั้นโตสามารถแบบว่าปลีกเวลาไปได้ก็อาจจะค่อยอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ